สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะครับ สาระน้อยๆโม้เยอะๆนะครับผม แสงจากแฟลชนะครับ จากแฟลชโทรศัพท์มันก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไร ดูยากหน่อยเนาะดูยากหน่อยไม่เหมือนใช้แสงแดดเนาะ ไม่เหมือนใช้แสงแดดนะครับ ไฟไม่ชัดนะครับไฟไม่ชัด เอาดูไปอย่างนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องดูกันเป็นแบบว่าพอเป็นคร่าวๆก่อนนะครับวันไหนได้กลับคืนสู่ วันไหนได้กลับคืนสู่ท้องทุ่งนะหรือมีแสงเพียงพอในการนำเสนอนะฮะก็ ค่อยว่ากันไปตามลำดับเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับผมโอเคนะครับอันนี้เป็นพระเนื้อผงเนื้อปูนผสมผง นะครับ พิมพ์อุ้มบาทนะครับพิมพ์อุ้มบาทแป๊บหนึ่ง พิมพ์อุ้มบาทนะฮะลงกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเห็นอะไรหรือเปล่า นี่เห็นไหม เห็นไหมฮะลักษณะเนี่ยนะฮะนี่ ก็จะมีพวก ฟองเต้าหู้บ้างนะครับมีเขาเรียกมีเม็ดมวลสารบ้างผสมอยู่ นะครับนี่ นะดูนะ นี่ นะฮะผสมอยู่ ประมาณนี้นะผสมอยู่ประมาณนี้ นะด้านหลังก็เรียบอย่างนี้แต่ก็จะมีเม็ดขาวๆดำไอ้อะไรบ้างเขาเรียกว่ามีเม็ด มวลสาร ในการผสมองค์พระอยู่ดูพื้นๆดูเผินๆเนี่ย นะดูเผินๆเนี่ยดูเหมือนพระเก๊ใช่ไหมดูเหมือนพระเก๊นะครับไม่รู้ว่าเขาเก๊ไอ้พระอะไร นะครับแต่ดูไม่สวยอะฮะดูเป็นโบราณนะครับดูเป็นแบบ พิมพ์ตื้นพิมพ์ไม่สวย นะครับพิมพ์ไม่สวยนะครับผมแต่ว่า ตามที่ไปเทียบพิมพ์ดูแล้วนะฮะเขา บอกว่ามันเป็นพระกรุนะพระกรุวัดโพงามอะไรสักอย่างนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง จากเว็บไซต์นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะนี่ นี่ นะครับตามเว็บไซต์ที่เขาลงเนี่ยนะฮะ นี่ เขาจะบอกว่าเป็นพระกุวัดโพงาม กุวัดโพงามนะครับผมกรุวัดโพงามว่ากันอย่างนั้น นะครับโอเคเรามาดูซิว่ากรุวัดโพงามเนี่ยนะฮะมีที่ไปที่มาอย่างไร แต่ดูแล้ว ไม่ใช่พระกรุนะหรือเขาจะสร้างแล้วก็บรรจุกรุอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ นะครับนี่เนื้อจะเป็นเนี่ยมีฟองเต้าหู้มีเม็ดอะไรเขาคงขาวๆเนี่ย นะครับแล้วแต่บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับอย่างองค์นี้ก็ไม่ค่อยมีองค์ที่มีจัดๆก็จะมี อะไรประมาณนี้แต่เราก็ดูพิมพ์ดูอะไรแล้วนะครับไม่ก็เรียกดูพิมพ์ดูอะไรแล้วเนี่ย นะครับ เหมือนกันเนาะถ้าดูแบบละเอียดละเอียดจะเหมือนกันอันนี้มันแสงมันไม่พอก็ต้องดูแบบนี้ไปก่อนนะฮะเอา โอเคประวัติความเป็นมาเนี่ยนะฮะพระอุ้มบาทนะฮะพระยืนอุ้มบาทกรุวัดโพงามชัยนาทนะครับก็คือเป็นเนื้อผงเก่าของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม สร้างขึ้นจากมวลสารเก่าเข้มขลังนะครับผมว่าน108ว่านอาถรรพ์ผงพุทธคุณเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ผงวิเศษ เก่าและมวลสารเก่าของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับโดยคณะผู้ร่วมสร้างเนี่ย นะฮะ มีความเกี่ยวเนื่องนะฮะและได้ บวชเรียนกับหลวงปู่สุขหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่แหละ นะครับแล้วก็ วัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ยนะครับ ก็บอกวัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ยนะครับใช้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับพระภิกษุสามเณรที่ต้องศึกษานะส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่ยากจนขาดทุนทรัพย์ นะครับที่ หลายจังหวัดต้องมาพึ่งอาศัยวัดโพงามนะฮะและทางวัดก็ได้รับ ภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับผมสองก็เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับบูรณะนะฮะปฏิสังขรณ์ ปฏิสังขรณ์ในวัดนั่นแหละเช่นพระเจดีย์ พระเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์นะซึ่งชำรุดไปนะครับตามสภาพอากาศแล้วก็กาลเวลา นะครับก็จะประมาณนั้นนะครับในวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ แต่การจัดสร้างเนี่ยเขาบอกจัดสร้าง พิธีปลุกเสกในปี 2513 นะครับเดี๋ยว เขาเรียกอะไร ประธานในการจัดสร้างคือนายวชิระพินิจ จันทร์นะครับ และผู้ร่วมสร้างพระยืนอุ้มบาทวัดโพงามได้แก่คุณตาเก็บเกตเวทเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่สุข นะพระสม ภายหลังย้ายไปอยู่วัดโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับผมตาเกินพรมทองกรรมการวัดโพงามในสมัยนั้นนายแหเมืองสุข กำนันทองสุขวารีไทยนายเจนอยู่ชาตอนนั้นบวชเป็นพระอยู่ที่วัดโพงามนะครับทำพิธีกดพิมพ์พระแบบโบราณนะครับเขาทำพิธีกดพิมพ์พระแบบโบราณนะพระก็เลยออกมาแบบโบราณอย่างนี้แหละ นะครับทำพิธี กดพิมพ์พระแบบโบราณนะครับจัดขึ้น ที่หอสมุดหลังเก่าของวัดโพงามมีสายสิญจน์ล้อมรอบหอสมุดพระสงฆ์สวดเปิดพิธี จากนั้นเริ่มทำพิธีกดพระมีหลายแม่พิมพ์ช่วยกันหลายคนนะกดพระได้หลายขนาดได้เรียกกันโซนมีทั้งเนื้อขาวอมเหลืองแล้วก็ เนื้ออมชมพูนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับพระสงฆ์ก็สวดมนต์ปิดพิธีแล้วก็ห้ามคนอื่นขึ้นไปในพิธีอีกประมาณนั้นนะพิธีนะ ส่วนพิธีการปลุกเสกเนี่ยนะฮะ ปีพ.ศ. 2513นะจัดขึ้นที่วัดสวนลำไย เอาทำไม ไปปลุกเสกที่วัดสวนลำไย นะครับที่จังหวัดชัยนาทอันนี้ตามข้อมูลนะตามข้อมูล ที่จังหวัดชัยนาทใช่ไหมที่วัดสวนลำไยนะ ใกล้ๆวัดโพงามนี่แหละนะครับ มีการจัดพิธีบวงสรวงแบบพราหมณ์นะทำพิธีพุทธาภิเษก นำพระทั้งหมดไปร่วมพิธีปลุกเสกที่วัด พรหมจริยวาสนครสวรรค์ประมาณปี 2513 ปลุกเสกก็ แบบพราหมณ์ก็ที่วัดสวนลำไยนะครับแล้วก็แบบ พุทธาภิเษกก็อยู่ วัดพรหมจริยาวาสปี 13 เหมือนกัน นะครับผม ก็ปี 2521 ทางวัดโพงามได้จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อสามนะเป็นพระพุทธพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนั่นแหละนะครับและพระนาคปกเนื้อผงซึ่งได้ ใช้พระผงอุ้มบาตรที่ชำรุดนำมาบดรวมมวลสารและจัด พิธีพุทธาภิเษกนะมีหลวงพ่อกล้วยนะครับวัดโฆสิตารามหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่อชมวัดตลุกหลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครนะครับหลวงพ่อฉาบวัดคลองจันทร์ ปี 2527 ก็ปลุกเสกอีกนะ ครับโดยมีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับจุดเทียนชัยร่วมปลุกเสกหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มหลวงพ่อเล็กวัดบ้านหนองหลวงพ่อณวัดหนองบัวหลวงพ่อสำราญวัดปากคลองมะขามเท่า หลวงพ่อทอนวัดโพงามและท่านยังได้นำพระผงอุ้มบาตรทั้งหมดไปให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงอุทัยธานีปลุกเสกให้อีกด้วย ก็นำพระชุดนี้ไปให้หลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยปลุกเสกให้อีกนะครับปี 2542 จัดพิธีปลุกเสกที่วัดอุโบสถวัดโพงามและมีพระเกจิร่วมปลุกเสกอีกอาทิเช่นหลวงพ่อฉาบวัดคลองจันทร์นะฮะหลวงพ่อณวัดหนองบัวเอ๊ะทำไมทำหลายพิธีจัง ปลุกเสกหลายพิธีนะแล้วเรียกพระกรุได้ยังไง มีใครสงสัยบ้างเนาะที่ตามข้อมูลที่เขาลงนะ องค์พระมีสองเนื้อนะเนื้อ มีการผสมปูนหรือผงว่านลงไปนะครับจะมีส่วนเนื้อออกโซนสีขาวแล้วก็เนื้อออกเป็นสีชมพูนะสีชมพูแดงๆแบบนี้แหละ นะครับ ลักษณะของเนื้อพระเนื่องจากถูกบรรจุไว้ภายในโอ่งเกือบ 50 ปี พระบางองค์ผิวแห้งสะอาด บางองค์เกิดคราบฟองเต้าหู้และหรือบางองค์เกิดคราบปลวก เนื่องจากการเก็บรักษาและสภาพความร้อนชื้นของอากาศภายในนะครับผมก็ ทำไมเขาลงข้อมูลเป็นแบบว่า หลายวาระจัง มีใครตั้งข้อสงสัย <laughs> ไม่สงสัยเหมือนผมไหม ทำไมเขาปลุกเสก ก็เรียกอะไรนะ ปลุกเสกไอ้ หลายวาระจังหรือตกลงเป็นพระกุไหมหรือยังไงนะครับผม พระวัดโพงามมีพระแตกกุ เขาบอกแตกกุขึ้นมา แล้วก็ เป็นพระปางอุ้มบาตร นะครับแล้วก็นั่นแหละนะครับ พระชุดนี้ ได้นำออกมา ให้ประชาชนเนี่ยบูชาหลายครั้งตั้งแต่ปี หลายครั้งนะครับผม ก็ตามข้อมูลนั่นแหละนะครับมีการ เขาเรียกอะไรมีการปลูกเสกหลายวาระเนื้อหามวลสารดีนะครับเขาก็จะลงเป็น หลวงพ่อกวยนะครับปลุกเสกปี 2521 นะครับผม ข้อมูลเขาก็มาประมาณนี้นะประมาณนี้เลยข้อมูลเนี่ย นะครับส่วนราคานี่ เดี๋ยวก่อนนะ ราคานี่ ผมก็งงเหมือนกันนะพระอันเนี้ย ก็คือเช่ามาไม่ใช่เช่ามาในเขี่ยกองมาเหมามานะฮะเหมามานะครับ เหมามา แล้วก็ที่แรกก็ดูเป็นพระแบบพระปลอมอะนะครับแต่เขาก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อกวยปลุกเสกนั่นแหละนะครับแต่ก็ตามอ่านดูในหลายพิธีเนี่ย ในพิธีเนี่ย นะฮะมีพระคณาจารย์ร่วมปลุกเสกเยอะเลยนะครับส่วนพุทธคุณนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับพุทธคุณก็ครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ พุทธคุณเนี่ยนะครับครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับชัดไหมไม่ใช่ไม่เหมือนแสงแดดเนาะ นะครับ พุทธคุณเนี่ยครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับพระอุ้มบาทปางอุ้มบาทก็เป็นปางประจำของคนที่เกิดวันพุธ นะครับผมแล้วก็ อุ้มบาตรก็มีคนใส่บาตรใช่ไหม สาธุชนใส่บาตรก็เหมือนกับออกทางอำนวยโชคลาภนะลาภสักการะนั่นแหละนะครับผม ก็พุทธคุณก็อย่างว่าแหละเขาว่าครอบจักรวาลก็ครอบจักรวาลนะเพราะว่าผมก็จับพลังพระไม่เป็นนะครับยังไงก็ส่วนราคาก็อยู่ที่หลักร้อยกลางๆนะบางเพจก็500บางเพจก็200-300นะครับบางเว็บก็700-800พูดง่ายๆคือ500บวกลบก็แล้วกันนะครับ500ไม่รู้ว่าบวกกันเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลบกันเท่าไหร่ นะครับแต่คนก็ดูเผินๆเนี่ย ถ้าดูเผินๆมันจะดูเหมือนพระเก๊พระไม่สวยนะครับดูไม่สวยคนไม่ชอบแต่ว่าไปเทียบพิมพ์เทียบข้อมูลที่เขาลงดูแล้วเนี่ยนะฮะ เป็นพระที่พิธีดีนะครับพิธีดีแล้วก็มวลสารดีเป็นมวลสารเก่าของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ผสมด้วยแล้วก็ พิธีการปลุกเสกก็หลายเกจิคณาจารย์ร่วมปลุกเสกหลายวาระอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับเอาใครชื่นชอบพระพิมพ์ อุ้มบาทนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ดูไม่สวย แต่ถ้าใครชอบความเป็นแบบโบราณความคลาสสิกนะเป็นแบบโบราณก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าบูชาติดตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเอาเนาะนะครับผมโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระชมพระเก่าพระใหม่พระลึกลับพระดูยากดูก้ำดูกึ่ง ดูอะไรนะครับก็ดูผสมปนเปกันไปใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังกันได้ นะครับเอานะครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ